ดังดวงจันทร์ นำหมู่ดาว ในห้วงหา สู่ปลายฟ้าไกล ปเรียนธรรม ผู้นำรุ่นใหม่ นำโลกก้าวไป สู่ฟ้าสีทอง ต่อแต่นี้ โลกจะสวัย ผู้นำรุ่นใหม่ มอบใจ แด่ชนทั้งพ้อง ผู้นำเก่าใหม่ ผนึกใจปรองดอง ช่วยกันคุ้มครองโลกด้วยธรรมอำไพ ปเรียนธรรม ผู้นำรุ่นใหม่ ของชนรุ่นใหม่ ที่ชาวโลกบูชา ปเรียนธรรม ผู้นำรุ่นใหม่ ผู้นำยิ่งใหญ่ ที่ชาวโลกบูชา ปเรียนธรรม ปเรียนธรรมผู้นำรุ่นใหม่ผู้นำรุ่นใหม่ของชนรุ่นใหม่ ของชนรุ่นใหม่ที่ชาวโลกบูชาที่ชาวโลกบูชา ปเรียนธรรม ปเรียนธรรมผู้นำรุ่นใหม่ผู้นำรุ่นใหม่ผู้นำยิ่งใหญ่ผู้นำยิ่งใหญ่ที่ชาวโลกบูชา ปเรียนธรรม ผู้นำเก่าใหม่ จับมือกันไว้ แล้วก้าวไปพร้อ หน้า
ลูกๆสามเณรผู้เป็นดวงใจ สุดที่รักของหลวงพ่อทั้งหลาย การที่ลูกๆได้ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในเพศพรหมจรรย์ ผู้เป็นเหล่ากอของสมณะนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เพราะชีวิตของสมณเณรนั้น เป็นชีวิตของนักรบกองทัพธรรม ผู้ที่ได้อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา เป็นชีวิตที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าชีวิตของจอมจักรพรรดิ หรือยิ่งกว่าชีวิตใดๆในโลกทั้งหมด